คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มนุษย์ มโนมัย มรคา มรณภาพ มรดก มัญญาต มฤคมาศ มฤคี มวย มหัพภาค มหัศจรรย์ มหิงสา มอเตอร์ไซค์ มอมแมม มะกอก มะกะโรนี มะขามป้อม มะดูก มะพร้าว มะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงหิมพานต์ มะโรง มะแว้ง มะเส็ง มัทรี มาก มารดา มารยาท มิตร มิเตอร์ มีลาภ มุ้ง มุ่ย มูล เมฆ เมตตา เมนู เมล็ด เมาคน เมารถ เมื่อวาน แม่ แมงดา แมงป่อง แมลง แมลงปอ แมลงวัน ไม้กระบอก ไม้กระบอง ไม่เข้ายา